บ่ได้ถ่ายหยังเด้อ
บัดนี้เขาลงน้ำแล้วเขาว่าถ่ายหยัง
เอาเลย มีเครื่อง
หนูบาทแรกอะ โอ้ยปลาขาวปะนะครับ
ปากตะเพียนหน่อย
โอ้ยแต่เพียนหน่อย วันปลาขาวหน่อย อืมตะเพียนหน่อยหลายแล้ววะ เป็นหอกระปอยวะเนี่ยปลาตะเพียนเนี่ย
โอ้ยแต่ตะเพียนหน่อย
นี่ครับโอ้ยปลานิ่นตัวใหญ่นะครับ อืมบาทแรกครับผม อืมโอ้ยบาทแรกเอา
ลุดลุดลุด
อืมเอาได้ป่ะครับ
ลำคอ เฮ้ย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 
โอ้ยออกไปหูนั่นแล้ว นี่ครับค่อยๆไหลมาค่อยๆดึงมาครับผม
เฮ้ย ทำได้เหรอ เอาเอาเอา
โอ้ย ออกไปหูแล้วครับ โอ้ยถอนมาฟังเดียวกันก่อนครับผม
ไม่ได้ต้องเอาหน่อยๆก็
เนาบาทแรกยังไม่แล้วอยู่เอา
ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยเขาเจ้าสีออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อือฮึ
เขาเจ้าสีออก โอ้ยมาเอาเนี่ย เฮ้ยสองตัวเลยออกเลย
โอ้ยออกสองแล้ว จับซอยป่ะครับ
ออกไปสองตัวแล้ว
อืมถึงได้
บ่ทันได้ตักจะเด้อ
<laughs> ถึงได้ตักนี่ครับ
ตาแน่ มาดู
เดี๋ยวครับตักเอาครับบาทแรกครับ ดูนี่ครับพี่น้องครับบาทแรกครับโอ้ยปลานิล
นี่นะหนู
อืมตักเอาตักเอาครับ โอ้ยขายดีครับพี่น้องครับบาทแรกครับผม อืมตัวสีแล้วตักบาทแรกนี่ครับผมโอ้โห มันมันครับบาทแรกครับ บาทแรกแหกมันเลย
มันก็เล่นน้อยที่แลลุยๆอยู่
คุณเอาโอ้โดดอยู่แล้วผม อืมผลงานบาทแรกครับผมบาทเดียวเนี่ยนี่ครับ ดู ครับพี่น้องครับ คุณนะโอ้เอาอะไรหรอกเกือบครึ่งตา
หน่อยเดียว